เซียนพันธุ์อมตะปะทะฮีโร่
ชื่อเรื่องอยู่ตรงนี้นี่ ท่านผู้อาวุโสที่สาม ไม่น่าเลยแต่ทั้งที่ท่านผู้อาวุโสมีชีวิตเป็นอมตะแท้ๆแต่กลับต้องมาตายด้วยสาเหตุแบบนี้ได้ ไม่อยากจะคิดเลยว่าแวมไพร์อย่างพวกเราแม้จะไม่ได้ออกจากโลกแห่งนี้ก็สามารถตายได้ ท่านผู้อาวุโสที่สาม เกิดอะไรขึ้นกัน
เกิดอะไรขึ้นกัน ฮะ ท่านผู้อาวุโสที่หนึ่งผู้อาวุโสสองผู้อาวุโสสี่
พวกเราเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อคืนนี้พวกเราได้ไปหาท่านผู้อาวุโสที่สามเพื่อที่จะให้ท่านได้ทำนายถึงอนาคตก่อนที่พวกเราจะไปถึงโลกมนุษย์พอท่านผู้อาวุโสที่สามพูดออกมาว่าคนคนนั้นเป็นใครกันแน่น่ะพอพูดเสร็จท่านก็ตายเลยเออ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  นี่มันจะเป็นไปได้ยังไงกันท่านผู้อาวุโสที่สามท่านได้ทำนายถึงอายุขัยของพวกเราไปแล้วไม่ใช่หรือยังไงกันว่าพวกเราเหล่าผู้อาวุโสจะตายในปีเดียวกันเดือนเดียวกันแถมยังวันเดียวกันอีกด้วยแล้วทำไมท่านถึงได้ด่วนจากพวกเราไปก่อนแบบนี้กัน นั่นสิไม่น่าเลยโอ้โหไม่ร้องนะฉันเองก็เสียใจไม่ต่างจากนายเหมือนกัน
พวกเรายังไม่ได้ออกไปโลกมนุษย์เลยแท้ๆแต่จู่ๆท่านผู้อาวุโสที่สามก็มาตายอย่างไม่ทราบสาเหตุนี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกันแน่นะฉันเองไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆว่าแวมไพร์อย่างพวกเราจะตายด้วยสาเหตุแบบนี้ได้นะ
เมื่อกี้นี้มีใครตะโกนหาเรียกหาข้าหรือเปล่าตัวเองข้าเองข้าเป็นคนเรียกหาท่านเองเออเกิดอะไรขึ้นกัน
หรือว่าท่านลุงหัวจะอยู่ที่นี่งั้นเหรอ
ฮูเปอร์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  หอบงั้นเหรอ
ท่านฮอป
เดี๋ยวก่อนนะนั่นมันอาจารย์แดงเอ้ยไม่ใช่ผู้สร้างโลกแห่งแวมไพร์นี้งั้นเหรอก็ก็น่าจะใช่แหละนะแต่ข้าว่าเขาเหมือนอาจารย์แดงมากกว่า
เกิดอะไรขึ้นกันนะเออท่านฮอปคือว่า เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะนี่แหละสาเหตุการตายอย่างน่าอนาถของท่านผู้อาวุโสที่สามนะ
คนคนนี้ช่างน่ากลัวจริงๆในร่างกายของคนคนนี้ไม่มีเลือดไหลเวียนอยู่ในร่างกายเลยแม้แต่หยดเดียว
ท่านฮอปคะตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้นกับท่านผู้อาวุโสที่สามกันแน่ทำไมจู่ๆนางถึงได้ตายกันนะเกิดจากอาการช็อกจนหัวใจวายตายยังไงล่ะ ฮะจะช็อกตายงั้นเหรอใช่แล้วล่ะ บอกข้ามาทีสิว่าก่อนที่นางจะตายนางได้ทิ้งข้อความอะไรไว้บ้างหรือเปล่า เนี่ยนี่ค่ะก่อนที่ท่านผู้อาวุโสจะตายนางได้เขียนข้อความนี้ไว้บนลูกแก้วพยากรณ์ก่อนที่ลมหายใจสุดท้ายจะหมดลง
โรงเรียนซิลเซียน
ข้าเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันหมายความว่ายังไง
เออเออคือว่าพวกเราก็พอจะรู้อยู่บ้างแหละนะคือว่าในโลกของข้าที่ข้าจากมานั่นนะมีโรงเรียนฝึกสอนฮีโร่อยู่หนึ่งโรงเรียนที่มีชื่อว่าโรงเรียนซิลเซียนข้าคิดว่าท่านผู้อาวุโสน่าจะหมายถึงสถานที่แห่งนั้นไม่ผิดแน่นอน ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเราก็การตายของผู้อาวุโสที่สามครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ให้อภัยไม่ได้
ใช่แล้วต้องล้างแค้นให้ผู้อาวุโสสามพวกเราต้องล้างแค้น
ล้างแค้นล้างแค้นล้างแค้น
ในขณะเดียวกันนั้นเอง ยานเซินผู้ซึ่งไม่รู้เรื่องอะไรเลยกำลังนั่งจิบชาอยู่ในห้องของเขาด้วยความสบายใจ อืม
ท่านฮอปตกลงแล้วเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ท่านรู้บ้างหรือเปล่าว่าคนที่ทำให้ผู้อาวุโสที่สามต้องตายคนนั้นเป็นใครกันแน่นะ
ในโลกนั้นนะคนคนนั้นถือได้ว่าเป็นเทพในโลกใบนั้นเลยล่ะ
เทเทพงั้นเหรอ
หา ย่า
ใช่แล้วอย่างนั้นแหละใช้พลังชีให้มากกว่าพลังกายของเจ้าซะ พลังชีแห่งเซียนนั้นแม้จะเป็นพลังจากภายในแต่กลับเป็นรากฐานในความแข็งแกร่งของพลังกายดังนั้นแล้วมันจึงแข็งแกร่งซะยิ่งกว่าพลังกายซะอีก จงจำไว้ให้ดีถึงแม้ว่าเจ้าจะมีเคล็ดวิชาในการกางม่านพลังที่ช่วยเพิ่มระดับพลังชีอยู่แต่ว่าศัตรูนั่นไม่รอให้เจ้าทำตามใจชอบได้หรอกนะดังนั้นแล้วหากอยากที่จะแข็งแกร่งขึ้นจะต้องอย่าหวังพึ่งแต่โชคช่วยเพียงอย่างเดียวเท่านั้น
ขอบเขตพลัง
ช้าไปเยอะ
เออเอออิจฉาเป็นบ้าในขณะที่เสี่ยวลู่ได้ก้าวไปถึงจุดสูงสุดของระดับขั้นรวบรวมพลังชี่แล้วแต่พวกเรายังอยู่เพียงแค่ระดับปราณขั้นก่อตั้งขั้นสูงสุดเท่านั้นเอง
น้ำชาขอรับ
เป็นเพราะว่าพวกนายเอาแต่บ่นแล้วก็นั่งอู้กันอยู่อย่างนี้ยังไงล่ะ
ว่าว่าแต่หัวหน้ากำลังทำอะไรอยู่กันน่ะ
ถามได้ก็นั่งสมาธิยังไงล่ะจะว่าไปแล้วหัวหน้าห้องเองก็ยังไม่เคยถึงระดับขั้นสูงสุดแห่งการรวบรวมพลังปราณเลยโชคดีจริงๆที่ยังมีคนที่อยู่ระดับเดียวกันกับพวกเราล่ะนะ <laughs> นี่พวกนายน่ะถ้ายังไม่อยากเป็นเซียนบนสวรรค์ของท่านอาจารย์ให้ฉันทำให้พวกนายกลายเป็นผีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ให้เอาไหม
เออได้ยินด้วยเหรอเนี่ยน่ากลัวเป็นบ้าเลย อย่าได้น้อยเนื้อต่ำใจไปเลยนะขอรับ พวกคุณก็รู้ดีว่าพวกคุณทั้งสี่คนเป็นถึงนักเรียนตัวเต็งที่แข็งแกร่งที่สุดในเหล่าศิษย์ทั้งหมดไม่ใช่หรือยังไงล่ะครับ
นั่นสิข้าได้ยินมาว่าในสำนักของพวกเจ้านี่น่ะมีนักเรียนอีกตั้งมากมายหลายคนที่พยายามฝึกฝนอย่างหนักตลอดสามปีแต่ก็ยังเทียบพวกเจ้าไม่ได้เลยด้วยซ้ำไม่ใช่หรือไงใช่แล้วใช่แล้ว
เอ
เอ
อก็ยังท้ออยู่ดี
อก็ยังท้ออยู่ดี อย่าคิดซะล่ะว่าจะบินเข้าไปในสำนักของพวกข้าได้น่ะ ว่าแต่ตะลุงคนนั้นน่ะออกไปให้พ้นทางสำนักเดี๋ยวนี้เลยนะมายืนมองอะไรอยู่ตรงนั้นกันน่ะ
วายยามหรือหมานะดุเป็นบ้าเลยอ่ะ
ยังยังอีกในฐานะที่พวกข้าคือองครักษ์ของสำนักแห่งนี้ถ้ายังไม่อยากตายก็จงรีบออกไปจากตรงนี้ซะ
ให้ตายเถอะอาม่าอากงช่วยข้าด้วยข้าแค่มาเดินเล่นเท่านั้นเอง ไอ้เจ้าพวกมนุษย์โลกพวกข้ากลับมาแล้ว พวกฮอบเบสกลับมาแล้วฮะอะไรนะไม่ได้เจอกับเจ้าพวกนั้นตั้งนานจนฉันเกือบจะคิดไปซะแล้วว่าเคยมีพวกมันอยู่นะ
ฉันละเกลียดไอ้เจ้าพวกนั้นที่สุดเลยจริงๆ
ว่าแต่ว่าพวกเรายังไม่ได้บุกโจมตีพวกมันเลยนี่นะแล้วพวกมันจะกลับมายังโลกใบนี้เพื่ออะไรกันน่ะนั่นสินะฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันรู้แต่ว่าการมีอยู่ของพวกมันบนโลกนี้นะไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่
แบบนี้พวกเราจะยังไงกันดีกับไอ้เจ้าพวกอาชญากรคนอื่นจัดการพวกมันให้หมดเลยดีไหมคะเดอะคอ
เจ้าพวกอาชญากรคนอื่นอะไรนั่นปล่อยให้พวกมันไปก่อนตอนนี้พวกเราต้องรีบจัดการไอ้พวกฮอบเบสนั่นซะก่อน เอาล่ะเราจะแบ่งคนเอาไว้บางส่วนเพื่อคอยคุ้มกันประตูมิตินี้เอาไว้ส่วนที่เหลือมากับข้า ว่าแต่ว่าพวกเจ้าได้รับเซรุ่มของท่านฮอปแล้วใช่หรือเปล่าจะใช่ครับได้รับแล้วครับ <laughs> นี่นะคือเซรุ่มที่จะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเลือดของพวกเจ้ารับไปซะเก็บไว้ให้ดีล่ะแล้วก็ฉันจะให้ลูกศิษย์ของฉันทั้งสี่คนคอยดูแลพวกเจ้าอีกแรงอ๋อขอบคุณครับ <laughs> ดีมากด้วยเซรุ่มนั่นจะทำให้ความแข็งแกร่งของพวกเจ้าเทียบเท่ากับพวกเราได้แล้วล่ะ ไอ้พวกโรงเรียนยอดมนุษย์โรงเรียนเวทมนต์โรงเรียนดินจาแล้วก็โรงเรียนซิลเซียนที่เพิ่งเปิดใหม่บ้านนั่นเตรียมตัวไว้ให้ดีซะเถอะพวกเรานี่แหละคือนักเรียนจากโรงเรียนแวมไพร์ที่แท้จริง จริงสิจะว่าไปแล้วก่อนหน้านี้พวกนายมีแผนจะทำอะไรกันงั้นหรือแน่นอนว่าจะต้องเป็นการครองโลกยังไงล่ะครับ <laughs> นี่แน่หน้าหันเลยนี่ได้ใช้สมองคิดกันบ้างหรือเปล่านะโดยอายุขัยของพวกเจ้าเพียงแค่นี้จะไปมีปัญญาครองโลกได้ยังไงกันจะเป็นตัวร้ายอะไรนะฉันไม่ว่าหรอกนะแต่ถ้าไม่มีสมองก็นอนกองอยู่ในโลงไปเฉยๆซะอย่างจะดีกว่าก็ก็พวกผมคิดอะไรไม่ออกแล้วนี่ครับนอกจากครองโลกทำไมอย่างนั้นแล้วพวกคุณจะให้ผมทำอะไรกันน่ะง่ายมาก
อะโจ
ก็เปิดโรงเรียนแวมไพร์เผยแพร่ความเป็นแวมไพร์ของพวกเราให้ระบือลือไกลไปทั่วโลกยังไงล่ะ ยุคนี้นะใครเขาใช้กำลังกัน รู้จักไหมซอฟต์พาวเวอร์พูดแล้วก็ยังอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงจากประเทศไทยไม่หายเลย นี่ฉันว่าฉันเริ่มจะพอเข้าใจขึ้นมาบ้างแล้วล่ะ ว่าทำไมไอ้พวกหุ่นยนต์หลากสีพวกนั้นถึงได้อยากกำจัดพวกเขากันน่ะนั่นสินะ แต่ฉันว่าใช้ซอฟต์พาวเวอร์ในการเผยแพร่วัฒนธรรมเพื่อให้ทุกคนชื่นชอบและหลงใหลจนเหมือนเป็นการครองโลกแบบไกลๆแบบนี้ มันก็ฟังดูดีไม่ใช่น้อยเลยล่ะนะ เออว่าแต่ว่าตอนนี้พวกเราควรจะต้องทำอะไรกันล่ะครับ ให้เริ่มออกไปสู้เลยดีไหม เป้าหมายของพวกเราในตอนนี้นะมีอยู่สองข้อก็คือ โรงเรียนนินจาที่ซึ่งเป็นจุดต้นกำเนิดของเหล่าหุ่นยนต์ Ancient Hero ที่เป็นศัตรูคู่ปรับของพวกเราเหล่าแวมไพร์มาอย่างยาวนาน กับข้อที่สองการแก้แค้นโรงเรียนซิลเซียนที่พวกมันบังอาจทำให้ผู้อาวุโสที่สามของพวกเราต้องตาย อันที่จริงแล้วข้ายังไม่ได้ทำอะไรพวกนั้นเลยด้วยซ้ำแน่นอนว่าการที่พวกเราข้ามฝั่งมายังโลกใบนี้ พวกหุ่นยนต์บ้านั่นอาจจะรู้ตัวแล้วเผลอๆบางทีพวกมันอาจจะเตรียมตัวตั้งรับศัตรูอย่างพวกเราแล้วก็ได้ ดังนั้นแล้วในตอนนี้นะพวกเราต้องคิดค้นหาวิธีในการจัดการกับไอ้เจ้าพวกหุ่นยนต์ Ancient Hero นั่นสักก่อน ไม่กี่วันต่อมา
ท่านราชาปีศาจ แย่แล้วท่านราชาปีศาจแย่แล้วอ้าท่านดูดฝุ่น
มีเรื่องอะไรกันน่ะ
คือว่าเมื่อเช้านี้นะในตอนที่ท่านราชาปีศาจของพวกเรา ท่านกูกูนากากำลังออกไปจ่ายตลาดจู่ๆก็มีกลุ่มคนจากที่ไหนไม่รู้โผล่ออกมา แล้วจากนั้นพวกมันก็จับตัวท่านราชากูกูนากาไปแล้ว
อะไรนะ ไหนลองเล่าให้พวกข้าฟังใหม่แบบช้าๆชัดๆอีกทีสิ เจ้าพวกนั้นมันเป็นใครกันน่ะ
พวกเราเองก็ไม่รู้เหมือนกันพะยะค่ะไอ้เจ้าพวกนั้นน่ะสวมชุดแบบประชาชนคนปกติทั่วไป แต่ว่าความแข็งแกร่งของพวกมันช่างแข็งแกร่งมากจริงๆพะยะค่ะ
หน่อย ใครกัน กล้าบังอาจมาจับตัวน้องเล็กของข้า แบบนี้นะมันหาที่ตายกันชัดๆ
เออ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 โอ้ยเอาด้วยโอ้ยเอาด้วย
นี่นายคิดว่าพวกมันจะมาที่นี่จริงๆหรือเปล่านะ
<laughs>
พวกมันต้องมาที่นี่แน่นอนครับ ไอ้เจ้าพวกหุ่นยนต์หลากสีพวกนั้นนะมันสนใจในตัวข้า ส่วนไอ้เจ้าพวกโรงเรียนซิลเซียนนั่นก็ต้องตามมาช่วยลูกน้องของพวกมันแน่ แถมอีกอย่างไอ้เจ้าปีศาจตัวนี้นะเป็นที่เลื่องชื่อลือนามกันไปทั่วโลกว่าเป็นราชาปีศาจต่อให้พวกโรงเรียนซิลเซียนไม่รู้ แต่อีกไม่นาน พวกมันต้องรู้จากรายงานข่าวแน่ <laughs> ดีมาก ว่าแต่เจ้ามั่นใจจริงๆใช่ไหมอืมสบมยหอสบายหายห่วงแน่นอนครับ <laughs> ไอ้เรื่องกระจายข่าวลือเนี่ย พวกข้าถนัดนักแล นั่นไง พวกมันมากันแล้ว เห็นไหมครับ
ถูกจับมาอยู่ที่นี่เอง จะว่าไปแล้วไม่มีใครอยู่ที่นี่เลยงั้นหรือ
ถุย อย่าเข้ามานะขอรับท่านราชัน นี่นะเป็นกับดักนะขอรับ
หา
ตอนนี้ละอาจึกดื่มให้กับสุขภาพ <laughs> ไอ้เจ้าพวกโรงเรียนซิลเซียนหน้าโง่พวกแกเตรียมตัวโดนจับกุมได้เลย วันนี้โดนเต็มแก้มสองรอบเลยเมื่อเช้าข้างขวาตอนนี้ข้างซ้ายไอ้พวกโง่เอ้ยพวกแกจะไม่รอให้ยามันออกฤทธิ์หน่อยหรือไงอะ
เมื่อกี้นี้ไอตัวที่เจ้าเตะมันลอยไปตรงนั้นมันตัวอะไรกันน่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันสินะ รู้แต่ว่าหน้าตาอัปลักษณ์เป็นบ้าเลย